สวัสดีครับ วันนี้เรามาสู่ในโหมดการซ่อมรอกตกปลากันบ้างนะครับ วันนี้มีปัญหาว่า ตัว Fishtech cobbra นะครับ ตัว ซี บี หนึ่งร้อยเนี่ย น้องคนนึงนะครับ ได้แกะเช็คแล้วปรากฏว่าเนี่ยครับแกะเช็คแล้วอ่ามาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย ปรากฏว่านะครับ เฟือง แกนตั้งกับเฟืองทดแกนตัวหนอนเนี่ยมีปัญหาเฟืองล้มนะ ก็จะให้เขาไปเบิก อะไหล่ไปเลย แต่ว่าเขาบอกว่าถอดไม่เป็น เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการถอดที่ถูกต้องนะครับโอเคครับ เริ่มด้วยที่แกน เฟืองทดแกนตั้งนะครับหลังจากถอดน็อตสองตัวแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ วิธีเริ่มที่เครื่องมือก่อนนะครับ เครื่องมือต้องเป็นเครื่องมือแบบนี้ เป็นตัวถอดปินล็อกเกือกม้านะครับ อ่าครับ วิธีการถอดก็ง่ายมากก็คือแค่เข้าไปที่ร่องที่เกือกม้าแล้วก็ดันออกครับ แค่นี้ อ่าเนี่ยครับ ดันเข้าไปแล้วก็ปินล็อกเกือกม้าจะเด้งออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ อ่าระวังเด้งด้วยนะครับ ต้องระวังต้องจับด้วยระวังเด้งด้วยนะครับ เด้งหายได้นะครับ ตัวนี้นี่เขาเรียกปินล็อกเกือกม้าตัวนี้แข็งมากครับ แล้วก็ลูกปืนครับ ต่อไปลูกปืนดึงออกมาเลยครับ นี่แล้วก็มีแผ่นซิมรองนะครับหนึ่งแผ่นก็ต้องระวังระวังให้หายนะครับ ถ้าเกิดหายเนี่ยมันจะทำให้ อ่าแกนหลวมนะครับ ตัวนี้ก็ดึงออกมาครบแล้วก็ดึงออกได้เลย นี่ นี่คือการเปลี่ยน ตัวเฟือง ทดแกนตั้งนะครับผมหลังจากที่ถอดเสร็จแล้วเราก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ ใส่กลับไปเหมือนเดิมที่เรา ถอดเมื่อกี้เลยง่าย ๆนะครับ ใส่เข้าไปเรียงลำดับตามที่เราเรียงครับเรียงลำดับไว้ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ ครับตัวนี้ใช้ครีมบีบนิดนึงนะ อ่าครีมบีบนิดนึง ระวังเด้งนะครับ นี่เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ เฟืองแกนตั้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูเฟืองแกนทดตัวหนอนกัน นี่ครับ ก็ต้องถอดด้านนี้นะครับ ตรงข้ามกับตัวเฟือง เครื่องมือใช้เครื่องมือเดิมเลย นะครับ ก็หาเหลี่ยมเป็นแกนตัวหนอนเอ่อ ที่เป็นกินล็อกเกือกม้า นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ใช้วิธีดันเหมือนเดิมครับ ระวังเด้งด้วยนิ้วจับไว้หน่อยนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นนะ เห็นนะครับ เห็นนะครับ กดลงไปเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมหลุดแล้วครับ เนี่ยหลุดแล้ว เห็นไหมครับ ระวังเด้งด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่หลุดมาแล้ว นะครับ หลุดมาแล้วครับ หลุดจากตัวนี้มาแล้วนะครับ วิธีการถอดตัวนี้ก็คือดันครับ ดันแป๊กนะครับ แล้วก็ระวัง แกนล็อก หล่นหายด้วย แล้วก็ดึงออกเลย ชึบ อ่า แล้วก็ใส่ของใหม่ไป โป้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ แกนล็อก นะครับ อ่าแล้วก็ล็อกให้ตรงเบ้ามัน แค่นี้เองครับ วิธีการใส่และการถอด เฟืองทั้งสองตัวเป็นเฟือง Super Lean แกนทดแกนตั้งแล้วแกนทดหนอน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่มีปัญหานะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ